ไม่ต้องออกแรงเลยค่ะทุกคน เครื่องสไลด์เนื้อออโต้ของ SGE แค่เอาเนื้อใส่เครื่องแล้วรอ เราก็จะได้เนื้อชิ้นสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ สามารถสไลด์ได้ทั้งผักและผลไม้ด้วยนะคะ โดยตัวเครื่องทำจากอลูมิเนียม มีความคงทนแล้วก็แข็งแรงมากๆ ส่วนใบมีดทำจากสแตนเลสเกรด 304 สามารถสไลด์เนื้อได้เร็วถึง 42 ชิ้นต่อนาทีเลยค่ะ
บอกเลยเนื้อก้อนโตๆแบบนี้ไม่ถึง 2 นาทีหมด เวลาใส่เราก็จะดึงสลักออก
ยกแท่นขึ้น วางเนื้อลงไปแล้วก็ล็อกนะคะ จากนี้ก็กดปุ่มเปิดเครื่องได้เลย โดยปุ่มด้านบนก็จะเป็นปุ่มเปิดใบมีด ส่วนปุ่มด้านล่างก็จะเป็นปุ่มเปิดสไลด์ สามารถตั้งความหนาบางได้ตั้งแต่ 0 ถึง 18 มิลลิเมตร นี่ค่ะ เนื้อที่ได้ก็จะเท่ากันแน่นอน แล้วก็สวยเหมือนที่เราเห็นตามร้านชาบูเลยนะคะ และด้วยความที่เขาเป็นระบบออโต้ เครื่องเขาก็จะดันเนื้อออกมาเอง ก็จะช่วยลดกำลังคน ช่วยประหยัดแรงและเวลา ไม่ต้องจ้างคนเพิ่ม แถมลดต้นทุนเพิ่มกำไรได้อีก ใครที่เปิดร้านชาบูหมูกระทะอยู่แนะนำเลยนะคะ คุ้มค่ามากๆค่ะ โดยที่ทาง SGE เขาก็มีรับประกันสินค้าให้ 1 ปีเต็มเลยนะคะ พร้อมกับอะไหล่สำรอง หากเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อสินค้าได้ที่ www.sgethai.com นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งพิกัดไว้ให้ตรงคำอธิบายคลิปอีกทีนึงค่ะ